ค่ะวันนี้จะมาทำความสะอาดใต้เตียงนอน โดยสั่งอุปกรณ์มาจาก Shopee ค่ะ ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ค่ะวันนี้จะมารีวิว item นะคะทำความสะอาดใต้เตียงนอนของเราค่ะ คือแบบใต้เตียงนอนของเราเป็นแบบเตี้ยมากแคบมากเครื่องดูดฝุ่นที่แบบใช้มือถูอย่างเงี้ยก็คือเข้าไปไม่ได้อะไรเข้าไปไม่ได้เลย แล้วก็จนเล่น Shopee ไปวันหนึ่งแล้วก็มาเจอแบบไม้ถูทำความสะอาดช่องแคบนะคะแล้วก็แบบว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง เนี่ยมันได้ทำได้อย่างนี้เลยอะ แล้วก็ถอดไปซักได้ เราก็เลยคิดว่ามันเหมาะกับห้องนอนของเรามากๆ เพราะแบบเนี่ยเตียงเราก็แคบอย่างนี้เลย เราก็เลยสั่งมา นี่ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ที่เราสั่งมาจาก Shopee เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
นี่ก่อน ขอโยนทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน
นี่นะคะก็จะเป็นแบบ ตรงนี้เป็นพลาสติกอะไม่ได้ดูแข็งแรงนะคะ ดูกระงองกระแงงตามราคา ตรงนี้น่าจะเป็นแบบผ้าไมโครไฟเบอร์อ่าหุ้มพลาสติกอีกทีหนึ่งแล้วก็จิ้มเข้าไป ส่วนด้ามนะคะ ก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมหุ้มกับเนี่ยเป็นพลาสติกหมดเลยนะคะ ดูแบบกระลองกระแลงเท่าไหร่แต่ก็ตามราคาน่ะอย่าคิดมากสองอันนี้นะคะ จับมาเสียบเข้าหากันเลยค่ะ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ปล่อยออกนี่ แล้วมันก็จะเข้าล็อกของมันพอดี ส่วนอันนี้อ๋อ อันนี้คือขยายออกได้อีกแล้วก็หมุนล็อกนะคะ ค่ะล็อกให้แน่น เดี๋ยวไปลองใช้กันเลย นี่นะคะก็คือเตียงนอนของเราค่ะ มีพื้นที่คือแบบแค่นี้เองอะแล้วดูซอกของมันนี่คือโคตรเล็กอะเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันดูนะคะ ไปทำความสะอาดกันเลยสอดเข้าไปใต้เตียงนอน แล้วก็กวาดออกมา ดูดิ ดูฝุ่นดิ ไม่เคยทำความสะอาดมาก่อนเลยอยู่บ้านมาสามปี ดูดิ อะไรออกมาเนี่ย พระเจ้า มันอยู่ใต้เตียงฉันเหรอเนี่ย เดี๋ยวถังขยะมาใส่ก่อนนะคะ อันนี้เราใช้แบบไม่ชุบน้ำเลยนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้ามันมีเศษผงเยอะๆอะแล้วเราเอาน้ำไปโดนอะมันอาจจะติดกับแบบพื้นของเราเลยก็ได้นะคะ ดูดิ ดูความฝุ่นดิ เรียกว่าอย่าออกมาเป็นฝุ่น เรียกว่าออกมาเป็นก้อน ใครเป็นภูมิแพ้แนะนำให้ใส่แมสนะคะ ไปลองอีกข้างหนึ่งดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะลอง เตียงฝั่งนี้บ้างว่าเตียงฝั่งนี้จะเป็นยังไง
ล้วงไปเลยค่ะกวาดให้ทั่ว
ฝั่งนี้อะเหรอ ดูสิ ไม่ได้ดีกับฝั่งนั้นเลย อยู่บ้านอย่างนี้มาได้ยังไง ออกนะคะฝุ่น คือมันใช้ดีกว่าที่คิดอะเราซื้อมาแบบเก้าสิบเก้าบาทได้ขนาดนี้ เก็บฝุ่นได้ขนาดนี้ก็คือแบบ very good ค่ะ สรุปแล้วก็คือไม้ทำความสะอาดที่แคบของเราตัวนี้นะคะ ก็คือดีมากเราชอบมาก เดี๋ยวจะให้ดูอ่าเศษผงในถังขยะเรานะคะ ดูดิ ได้ฝุ่นขนาดนี้เลย ฝุ่นที่เก็บสะสมมาทั้งหมดสามปี <laughs> เคยทำความสะอาดเลยนี่นะคะเดี๋ยวจะลองถอดผ้าให้ดูกันตอนที่จะเอาไปซักนะคะทำความสะอาดก็คือมันดึงออกมาได้อย่างนี้เลยระวังบาดนิ้วนะคะต้องจับตรงผ้านี่ค่ะออกมาเป็นผ้าอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาผ้านี้ไปซักทำความสะอาดกันค่ะเราก็จะเก็บอุปกรณ์เพื่อเก็บไปใช้ครั้งหน้าค่ะใครที่แบบมีปัญหาซอกเตียงแคบอย่างเราไม่มีอะไรใดๆสามารถเข้าไปได้แนะนำให้ลองซื้อมาใช้เลยนะคะร้านไหนก็ได้ก็คือแบบมันแต่มันใช้ได้ดีนะมันในความก้องแก๊งของมันก็แบบดีงามดูสิดูสิถูกมากๆเก้าสิบเก้าบาทแต่ทำความสะอาดได้ขนาดนี้คุ้มเงินคุ้มราคาใครซอกเตียงแคบๆนะคะอย่าลืมไปจัดเลยขอบคุณค่ะบ๊ายบาย